ช่อง Thai สาระ nae ช่อง Thai สาระ nae เรื่องเล่าจากคนโบราณ
ครั้งหนึ่ง ที่ผมจะต้องไปทำงานในจังหวัดแถวภาคกลาง เป็นจังหวัดทางผ่านที่จะไปภาคอีสาน ห่างจากกรุงเทพไม่มากนัก ครั้งนี้ผมก็ไปกับหัวหน้าสาวสวยกัน2 คน เราออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายโมง และเราก็คิดว่าจะไปหานอนรีสอร์ทเพื่อที่จะรับบรรยากาศดีๆ ผมก็เห็นป้ายชื่อรีสอร์ทชื่อหนึ่ง ที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง ผมก็เลี้ยวรถเข้าไปเลย ตอนเราขับรถผ่านรีสอร์ทแรก รีสอร์ทแรกสวยมาก แต่ห้องเต็ม และเจออีกหลายรีสอร์ทที่สวยถูกใจ แต่เต็มทุกรีสอร์ท ผมก็เลยขับรถลึกเข้าไป ทางไปก็จะเป็นป่ามากขึ้น แต่มีป้ายบอกว่ามีรีสอร์ทสวยริมน้ำให้พัก ขับรถไปได้ประมาณเกือบ5 โล ซึ่ง 5 กิโลในป่า ที่เราไม่คุ้นมันเหมือนไกลมาก พอเข้ามาซ้ายมือเราก็จะมองเห็นอ่างเก็บน้ำสวยงามมาก พวกผมก็ดีใจว่าจะได้อยู่รีสอร์ทที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด พอขับไปได้สักพักก็เจอรีสอร์ทแห่งนี้ พวกผมก็เข้าไปเช็คอินเลย ด้วยความใจร้อนไม่ได้ดูห้องก่อน พอจ่ายเงินเสร็จ ผมได้บ้านหลังที่ 4 หัวหน้าผมได้บ้านหลังที่ 5 บ้านสร้างแบบธรรมดาห้องติดพื้นดินเลย ไม่ได้ยกสูง พอเข้าไปในห้องจะเป็นห้องนอนเลยมีเตียงเดี่ยวตั้งอยู่มุมห้อง และมีประตูเปิดออกไปจะเป็นอีกห้อง มีห้องน้ำอยู่ในห้องนี้ ห้องนอนจะติดแอร์ไว้เย็นสบาย แต่อีกห้องไม่มีแอร์ เพราะมีประตูกั้นไว้ ตอนที่เราเช็คอินเข้าไปเป็นตอนเย็น 4 โมงกว่าเองครับ แต่เชื่อไหมว่า ผีถ้าจะหลอก มันไม่ได้เลือกเวลาครับ ผมกำลังนั่งดูทีวีที่ดูเหมือนจะเป็นทีวีแบบโบราณเลยครับ จอใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียว จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเด็กเล็กๆ เหมือนเด็กที่ถูกผู้ใหญ่หยอกแล้วหัวเราะประมาณนั้น แต่ไม่ใช่เสียงหัวเราะ อยู่ห้องด้านหลังที่มีห้องน้ำ ผมเลยชะโงกหน้าไปดู ผมเห็นขาเล็กๆเหมือนขาเด็ก ที่ผมบอกว่าเหมือนขาเด็ก เพราะดูไม่ถนัด อีกอย่าง ตอนที่ผมเห็น เหมือนมันจะหายไปจากมุมสายตาผม ผมเลยลุกขึ้นไปดู พอผมเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าไปดูอีกห้อง ผมก็เห็นก้อนเลือดที่มันยังเหมือนไม่แห้งสนิทดีเลย เป็นก้อนกลมๆแฟบๆ เหมือนกำลังยุบลงไปเพราะเริ่มแห้ง กลิ่นก็มาเลยครับ เหม็นเน่ามาก ตอนเข้ามาในห้องผมก็สำรวจหมดทั้งสองห้อง และละเอียดพอสมควร เพราะเวลาจะนอนที่ไหนจะเดินดูให้ทั่วก่อน เพื่อความปลอดภัย เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ไอ้ก้อนเลือดนี่ ตอนเข้ามาผมแน่ใจไม่มีแน่นอน และไอ้กลิ่นเน่าๆเหมือนหนูตาย ผมก็ไม่ได้กลิ่นในตอนแรก ผมเลยไปหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อจะโทรหาหัวหน้า ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่ขีดเดียว โทรก็ไม่ได้ ผมเลยเดินไปที่โต๊ะที่เขาวางโทรศัพท์บ้านไว้ กะจะโทรหาพนักงานให้มาดูและเปลี่ยนห้อง ปรากฏว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้ ตั้งโชว์เฉยๆ พอเดินออกมาเพื่อที่จะหาพนักงานที่อยู่ในเคาน์เตอร์ ผมก็เจอแต่เคาน์เตอร์ ไม่มีคน เดินหาอยู่นาน แต่ก็ไม่เจอใคร เป็นบรรยากาศที่วังเวงมาก ผมเลยเดินกลับเข้าห้อง แล้วก็เก็บของ กะว่าจะไปปรึกษาหัวหน้าว่าจะทำยังไง เพราะกลิ่นเหม็นแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมนอนไม่ได้แน่ๆ ขณะที่กำลังเก็บของผมก็ได้ยินเสียงเด็ก เหมือนกำลังหัดพูดแบบ แอ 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 เงี้ย ผมเลยหยุดเก็บของแล้วเดินออกไปดูอีกห้อง พอเปิดประตูออกมากลิ่นเหม็นรุนแรงมาก และผมเห็นประตูห้องน้ำมันงับเข้ามาปิด เหมือนมีคนเพิ่งเดินเข้าไป แต่พอผมจะเดินไปดู ประตูมันก็ค่อยๆแง้มออก ผมหยุดยืนดูสักครู่ แต่มันก็ไม่มีอะไร ผมก็เลยรีบมาเก็บของ เพราะเดี๋ยวมันจะค่ำมืด ลำบากหาที่พักใหม่ เพราะนี่ก็จะ5 โมงเย็นแล้ว เมื่อเก็บของเสร็จ ผมก็หอบหิ้วของเพื่อที่จะออกไปหาหัวหน้า ปรึกษาว่าจะทำยังไง ประตูห้องนอนด้านหลังก็เปิดออก ผมเห็นผู้หญิงอุ้มลูกน้อย ยืนหันหลังให้ผม หัวลูกที่เขาอุ้มเหมือนจะโผล่ออกมาทางศอกด้านซ้ายของเขา ผมเห็นชัดเจน แต่ลักษณะเหมือนคนธรรมดา แต่ผมตกใจร้องเฮ้ย ถอยหลังนิดนึง เพราะยังพอมีสติอยู่ ผมเลยยืนมองแบบตะลึง แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนหัวลุกไปทั้งตัว ดีแต่ไม่หัวโกรน ก็คือไอ้เด็กน้อยแก้ผ้านอนคว่ำหน้า เหมือนจะคลานแต่คลานกึ่งนอนประมาณนี้ แหงนหน้าดูผม แล้วก็หัวเราะประมาณ แอะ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  ตอนแรกเด็กคนนี้ผมไม่เห็น ที่เห็นก็ได้ยินเสียงนี่แหละครับ ผมรีบใช้สติขั้นสุดท้าย กลั้นใจเดินไปเปิดประตู เพื่อที่จะไปหาหัวหน้าอีกห้องหนึ่ง ความรู้สึกตอนที่ผมไปเปิดประตู เหมือนมันนานมาก เพราะผมคิดไปเองว่า ถ้าไอเด็กน้อยนั่น มันกระโดดมาเกาะหลังหรือคอผมจะเป็นอย่างไร พอพ้นประตูมาได้ ผมก็มองเห็นหัวหน้าผมเก็บข้าวเก็บของออกมาเหมือนกัน แล้วพี่เขาก็บอกว่าย้ายที่ เป็นอันรู้กัน เรารีบขับรถออกจากที่นั่นมาอย่างไม่เหลียวหลัง หัวหน้าเล่าให้ผมฟังว่า สิ่งที่เขาเจอคือ เสียงลากของเหมือนลากอะไรเปียกๆหนักๆอยู่ในห้องที่แยกออกมาจากห้องนอน เขาได้ยินอยู่ 2-3 รอบ พอเดินออกไปดู ตอนแรกพี่เขาก็กลัว นึกว่าจะมีคนแอบอยู่ แต่พอชะเง้อชะแงดูมันก็ไม่มีอะไร เพราะผนังด้านที่ติดกันเป็นกระจกใส พอเขามานั่งดูทีวีต่อ เสียงก็ดังขึ้นอีก คราวนี้พี่เขาบอกว่า เห็นผู้หญิงลากอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเสียงแอ้แอ้แอ้เหมือนเสียงเด็ก พี่เขารีบเก็บของลงกระเป๋าอย่างไว แล้วก็รีบออกมาจากห้องเลย ตั้งแต่นั้นมา รีสอร์ทไหนที่ไม่มีคนพักเลย หรือราคาถูกมากๆ หรือค่ำแล้วพนักงานหายหมด มันจะต้องมีอะไรแอบแฝงแน่นอน พวกผมจะไม่พัก และจะไม่กระเสือกกระสนหาโรงแรมที่อยู่ลึกขนาดนี้ ดีที่แค่เจอผี แต่ถ้าเจอคนไม่หวังดีก็อันตราย คุณล่ะครับ เคยเจอแบบนี้กันหรือเปล่า ถ้าเคยเจอ นำมาแชร์ให้กันฟังได้นะครับ คลิปหน้าผมจะนำเรื่องของโรงแรมหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ